ครับ สวัสดีครับ โอเวอร์ฮอร์นซาวด์ราชพฤกษ์นะครับ วันนี้ก็ขอต้อนรับเพื่อนสมาชิกนะครับ ที่ใช้เจ้าตัว Mitsubishi Pajero Sport นะครับ ตัว ปี สองพันยี่สิบ นะครับ ตัวเวอร์ชันล่าสุด นะครับสำหรับวันนี้นะครับ เราเดี๋ยวเรามาดูวิธีการปลดล็อก นะครับ พร้อมกับทำการติดตั้งเจ้าตัวทีวีดิจิตอล นะครับ ในรถ Mitsubishi Pajero Sport คันนี้นะครับ เดี๋ยวขั้นตอนในการติดตั้ง นะครับ เสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะถ่ายดูในคลิปต่อไปนะครับสำหรับเจ้าตัว Mitsubishi Pajero Sport คันนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะทำการติดตั้งเจ้าตัวทีวีดิจิตอลเข้าไปในระบบ พร้อมกับทำการปลดล็อก นะครับ เห็นไหมครับวันนี้เราได้เลือกใช้ชุดปลดล็อกนะฮะ เป็นปลั๊กตรงรุ่นนะครับ เห็นไหมฮะทำการ connect เข้าไปนะครับ เพราะฉะนั้นในการปลดล็อกปุ๊บในระบบประกันนะครับของทางศูนย์ก็อยู่เหมือนเดิม และนอกจากนั้นนะครับ เดี๋ยวเราจะใส่ชุดนะครับ เอ วี เพิ่มเข้าไปอีกหนึ่งชุดหนึ่งนะครับ เพื่อนำหมวดภาพของเจ้าตัวทีวีดิจิตอลนะครับ ให้มาแสดงผลที่จอหน้าและก็จอเพดานนะครับ เดี๋ยวขั้นตอนในการปลดล็อกเสร็จสิ้นไปที่เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราจะถ่ายดูในคลิปต่อไปนะครับสำหรับขั้นตอนนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนนะครับในการปลดล็อกนะครับในรถ Mitsubishi Pajero Sport นะครับ ตัวนี้ front ก็เป็น front ตัวใหม่นะครับ หน้าตาก็แบบนี้นะฮะเห็นนะครับ ตัวเครื่องตัวนี้ nameplate ก็จะเป็นตัวเครื่องเป็นของมิตซูนะครับ นะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมาทำการปลดล็อกนะครับ โดยการใช้ปลั๊ก pin ตรงรุ่น นะครับ แล้วก็มีกล่อง interface นะครับ มาทำการปลดล็อกนะครับ นี่ใช้ปลั๊ก pin ตรงรุ่นนะครับ ก็ไม่มีอะไรยุ่งยากมากนะครับ เราก็นำปลั๊กนะครับ เข้ามาเสียบไปครับนะครับเป็นปลั๊ก pin ตรงรุ่นอยู่นะฮะ ครับ อันนี้ก็ชุดปลดล็อกมาอีกชุดหนึ่งนะครับนะครับ หลังจากที่เราทำการ connect เสร็จแล้วนะครับ เราก็ใช้วัสดุนะครับมาทำการห่อหุ้มแจ็คอีกทีหนึ่งครับนะครับ เพื่อเวลาประกอบนะฮะตัวแจ็คมันจะไม่เกิดการเสียดสีเสียดสีนะครับ จะไม่มีเสียงดังแก๊กแก๊กอะไรพวกนี้นะครับ เราก็ทำการใช้วัสดุนะครับมาทำการซับเสียงอีกทีหนึ่ง นะครับ ก็เสร็จสิ้นไปที่เรียบร้อยนะครับสำหรับขั้นตอนในการปลดล็อกนะครับ เราก็นำปลั๊กตัวนี้นะครับนะครับ connect เข้าไปที่หลังเครื่องเหมือนเดิมนะครับ นะครับ นะครับ นะครับนะฮะนี่คือขั้นตอนนะครับ ในการปลดล็อกของทางทีมงาน โอเวอร์ฮอร์นซาวด์ราชพฤกษ์เห็นไหมครับดูการเก็บงานนะครับนะครับแยกเป็นหมวดหมู่นะครับเก็บเป็นระเบียบเรียบร้อยนะครับ ในส่วนตัวกล่องตัวนี้นะครับเดี๋ยวเราก็ใช้วัสดุนะครับมาทำการ ห่อหุ้มอีกทีนะครับเห็นนะฮะนะฮะ นะครับก็เสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับขั้นตอนในการปลดล็อกนะครับของเจ้าตัว Mitsubishi Pajero Sport นี้ก็เสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ สำหรับขั้นตอนนะครับในการปลดล็อกนะครับแล้วก็ทำการติดตั้งเจ้าตัวทีวีดิจิตอลนะครับในรถ Mitsubishi Pajero Sport นี้ก็เสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยนะครับวิธีการใช้งานก็ไม่ได้มีอะไรยุ่งยากนะครับไปที่โหมด เอช ดี ใหม่ นะครับก็มีปวดภาพของตัวทีวีดิจิตอลนะครับมาแสดงผลที่จอหน้านะครับแล้วก็จอเพดานนะครับ นะครับแล้วเรามาดูครับเราลองเคลื่อนตัวดูครับเห็นไหมครับนะครับ นะครับเราก็สามารถชมความความบันเทิงนะครับได้อย่างต่อเนื่องเห็นไหมครับ นะครับสำหรับขั้นตอนนะครับในการปลดล็อกแล้วก็ติดตั้งเจ้าตัวทีวีดิจิตอลนะครับในรถ Mitsubishi Pajero Sport นี้ก็เสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยนะครับครั้งหน้าถ้าเรามีโปรเจกต์อะไรใหม่ๆเราก็จะมานำเสนอให้ท่านได้ชมในคลิปต่อไปนะครับจาก โอเวอร์ฮอร์นซาวด์ราชพฤกษ์นะครับ